ท่านเขียนกันมาทั้งหมดเนี่ยทำยังไงรัฐบาลต่อไปจะใช้จะทำรัฐบาลนี้ทำแน่นอนเพราะเป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับใน5ปีแรกของระยะเวลา20ปี นะเพราะถือว่าเป็นแผนที่มีความสำคัญนะครับวางรากฐานเพื่อรองรับเพราะฉะนั้นให้คิดต่อเนื่องกันผมคิดมาตลอดว่าไอ้มันจะต่อกันยังไงการบริหารการแผ่นดินแผนสภาพัฒน์ไปยุทธศาสตร์ชาตินะ โรดแมปต่างๆก็คิดอย่างเงี้ยคิดมา3ปีแล้วมันก็เดินขึ้นมาไม่ได้ตามแผนงานที่วางไว้ทั้งหมดนะครับนะ แล้วต่อไปแล้วก็มีแผนที่อะไร13 14 15คราวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้ไหมล่ะอยู่ที่ท่านและจะทำยังไงให้มันอยู่อะยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีหลายคนก็ต่อต้านอยู่ผมคุมเขาที่ไหน6ข้อมันคุมใครตรงไหน เพียงแต่ให้ชัดเจนเรื่องเป้าหมายเรื่องผลสัมฤทธิ์สัมฤทธิผลประสิทธิผลออกมาให้ได้แค่นั้นเอง นะยืนยันอีกครั้งว่ายุทธศาสตร์ชาติไม่ได้ไปควบคุมการบริหารการเป็นของรัฐบาลต่อไป ท่านประธานสช.ดูนาฬิกาแล้ว เองขยับข้อแขนดึงดูอยู่ ผมดูแล้วเมื่อกี้ท่านพูดเพียง20 นาทีไง ผมก็เตียงผมมาหน่อยนึงเหมือนกันกลัวเขาจะให้ท่านพูดเยอะๆเพราะท่านพูด20อะละคราวนี้เดือดร้อนผมแหละนะมันยังไม่5 โมงกินข้าวไม่ได้ ผมก็ต้องเติมผมไปเรื่อยนะ ก็คิดว่านานๆฟังผมทีแล้วกันนะครับ นะหลายท่านผมเห็นท่านเวลาประชุมท่านไปแอบฟังอยู่ในห้องกินข้าว นะแต่ก็มีการถ่ายทอดผมดูเกือบทุกครั้งนะครับทุกวันผมจะเปิดขึ้นมาช่องนี้ก่อนรัฐสภา ผมจะจำไว้ว่าใครนั่งประจำใครไม่นั่งใครไม่นั่งห้องอาหาร แต่ท่านประชุมกันอยู่แล้วนะผมไม่ได้ว่าอะไรผมแย่เล่นเฉยๆนะใครจะนั่งเลยทั้งวัน แต่อย่ากลับบ้านกันแล้วกันใช่ไหมหรือทหารไม่ดีเพราะผมปฏิวัติหรือทหารทั้งหมด ผมแล้วมันจะอยู่กันยังไงผมว่าวันนี้ก็อยู่ภายใต้รัฐบาลอยู่แล้วนะไหน ฝ่ายมั่นคงอยู่ไหนผบ.ทัพอยู่นี่ ไม่ฟังรัฐบาลเปล่า ฟังหมดอ่ะวันก่อนผมก็ฟังรัฐบาลที่แล้วอ่ะเขาสั่งอะไรผมก็ทำหมดนั่นแหละ ผมไม่ได้เบี้ยวอะไรเขาสักหน่อย นะเพียงแต่ว่า22หน่อยเดียวนั่นเอง ก็มันมีเรื่องต้องทำไงไม่มีเรื่องมันจะไปทำทำไมล่ะครับท่านอย่ากังวลว่าที่ทำมาทั้งหมดมันจะล้มเหลวมันจะแบบบางสปทท่านก็ออกไปแล้วบอกโอ้ย เป็นสภาพูดมาก ผมถามแต่ก่อนไอ้สภาแบบนี้มันพูดมากแบบนี้เปล่ามันก็พูดเหมือนกันแหละแต่ไม่ได้ทำไอ้ที่พูดแล้วทำรัฐบาลรับไปทำ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมกูหยุยใช่ไหม ผมดูนะเวลาพูดทุกวันอ่ะ กูหยุยกูเปียกูหมอเจเจอพูดมาแล้ว หมอท่านสิงศึกด้วยนะ นะทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อจะสืบทอดอำนาจนะครับไม่ควบคุมอะไรใครเลย นะเพื่อเอาปัญหามาดูวิธีการแก้ปัญหามาแล้วทำงานจะเกิดความต่อเนื่องยั่งยืนนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับช่วยระมัดระวังในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลมีเดียด้วย นะก่อนจะเชื่อก่อนจะต่างๆคุณใช้สติปัญญาใคร่ครวญให้ดีนะครับนะหลายเรื่องของผมก็โดนเยอะเหมือนกันนะไม่เป็นไรสู้ได้เพราะผมคิดว่าผมไม่ได้ทำยังไม่ทำอะไรผิด นะผิดอยู่วันเดียว22อ่ะผิดวันเดียวเอง นี่ผมพูดคนเดียวไปชั่วโมงกว่าเนี่ย มันบ้าเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเมื่อกี้ ที่ผมเติมไปผมคิดว่าผมจะพูดแป๊บมันแป๊บเดียวเนี่ย30 กว่าหน้าเนี่ย70 หน้าเนี่ยนะตอนนี้กลายเป็น100 กว่าแล้วเนี่ย ก็เหนื่อยนะเหนื่อย แต่ก็ต้องพูดนะ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจผมขอกำลังใจจากท่านได้ไหมปรบมือให้ครม.ผมสักหน่อยสินะ